สวัสดีครับผมพบกับผมอีกเช่นเดิมบอมฟิชชิ่ง วันนี้เราจะไป ตามล่าปลาทับทิมนะครับ บ่อนี้เราเคยทำคลิปไปแล้วแหละ แต่ทีเนี้ยคือ มันเป็นโรคระบาดของโควิดมาอีกแล้วเนาะไปไหนก็ไม่ได้ครับ เราก็ต้องหาตกเนี่ยครับแถวบ้านเราครับ หาตกเล่นบ่อแถวบ้านเรา ตรงที่ไม่ชุมนุมไม่มีคนเยอะเนาะ ข้ามเขตไปไหนก็ไม่ได้แล้วครับ เดี๋ยวคอยดูผลงานเหยื่อพี่บิ๊กกันครับกับปลาทับทิมนะครับ หมายเก่าของเรา ดูบรรยากาศ ที่นี่ฝนกระตก
ค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงบ่อแล้ว มาดูบรรยากาศรอบบ่อกัน ข้างหลังนี้จะเป็นป่าปาล์ม บ่อไม่กว้างมาก
รุ่นแม่ ดู เห็นมัน มีตัวเรา ดูตาเด็กข้างเดียวอ่ะ
ลาแล้วลาแล้ว
ไปบอกว่าเพื่อนตัวใหญ่
มันตัดเหนื่อยเหรอ โอ้ยเกี่ยวอย่างตัดสองนี่บ่ได้
มีดกับบ่มี
ไม่แค่
ไอ้แขกกับบ่มีเด้อ
เข้าสู่หูหลัง
เขาก็เศร้าล่ะเขาก็เรียนเสียมันไถ
ตัวใหญ่ป่ะผมได้
มีดเนื้อดีเลย
ตายเลย
มันยาพีนี่
โตป้อมตายกำเลย
เอา
เขาสูบแล้วไม่ได้เรียนสูบมาที
อะไรกูกลับบ้านนี่บอกเลิก5 โมงอ่ะเยี่ยบ่าย 3อ่ะ
เรือ
มาอีกแล้ว ตัวเล็กว่ะ นะ เข้าปากบ่
เข้าปาก
ตัวเล็กว่ะตัวนี้
นี่ตัวเบ็ดพ่อม
นี่ตัวเบ็ดพ่อม
ตัวเบ็ดก็เด็ดขาดนะคุณ
ตัวที่สองยังใส่ฝีมือ
กลืนเลยอ่ะ ไหนตัวใหญ่ป่ะมึงเนาะ
นั่นเห็นว่าน่ะ
โอ้ ไปแล้ว อย่าบอกว่าไส้เดียวกันนะ
ไม่ได้ดูดวงมัน
มาอีกแล้ว ใหญ่กว่าเก่าวะ
ขี่เป็นตะมันนี่
ใช่เหยื่อเปล่าไว้ชาย
นี่
ใส่
ใหญ่กว่าเดิมนิดนึง
ใส่ทำไมไม่เห็นปลากิน
เดี๋ยวก็มา
ปลานิล
เมื่อกี้มันติดไฟแดงอยู่ กำลังตรวจโควิดอยู่
ครับวันนี้เซ็ตเลยว่ะ
หัวใต้
มาอีกแล้ว เฮ้ย
ชาย
โอ้ปลานิล
เห็นหรือเปล่า
ไหนดูดิ
อืม
มาอีกแล้ว
จะนั่งอะไรไกลมันปลากินนั่งอยู่ข้างๆนั่งตัดเขาอยู่
เนี่ยพี่ชายมานั่ง
โอ้นั่งตัดเลย
โอ้นี่ใหญ่ขึ้นมา โอ้ยอันนี้โลเว้ย
เป็นวะเนาะ
ไม่เป็นโลเลยตัวนี้
ไหน
มันเป็นไงวะชาย
นี่คือตัวโลเลย เข้าเรื่อยๆ
ญาติโยม
สอง แก้วกูว่าเมา
ห้องเขาอย่างนี้
เนี่ยสายหน้า
นั่นเป็นเรื่อง
มาอีกแล้วครับ
มันก็เจอทางนี้ มันก็เจอตะคำ ปลาไปกินก็จะแขนเสียงนี่แหละ
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ มาแล้ว
มันจะสบายกันเรื่อย นี่มันต้องลุกตรงนั้นเลย
นะ
เค้นหน่อย
นะ
ก็มาอยู่เร็ว
โอ้ ปลานิลอีกแล้วยังไม่เจอปลาทับทิม
เดี๋ยวไปทิ่ม
หน่อยตกใจอ่ะ
นี่
ตากูก็เดี๋ยวก็สีละลาย
ตังนี่ ลำนี้มันใส
ติดหางแน่เลยอ่ะ เอาละปล่อย ถ้าบ่ไหวก็ปล่อย
นี่
เฮ้ย พูดเป็นเล่น
ติดหางแน่เลยอ่ะ <laughs> ปล่อย
มา เรียกปลา เรียกปลาได้ถึง
อืม มาแล้ว
เกี่ยวหางเนี่ยได้กว่า อีหลีว่าแล้ว
นี่ไงเนี่ย ปลาฟาวปลาฟาวตัวนี้ ไหนเบิ่งปลาฟาวดู
เกี่ยวหาง
ปลาเว้ยตัวนี้
เปล่า
ไงปะ ไหน ปลาฟาว
ใครให้ขี่
ขี่ไม่ไป
ปลาทับทิม โอ
เห็นมั้
มาแล้ว
โอ้ ตรงนี้
มาอีกแล้ว
เราขายกินแล้วจ้ะ
ปลาฟ้าวอีกเหรอ
มีต้นไม้
ฟาวก็ช่าง <laughs> ขอให้ได้ตัว
ตรงนี้แดดแรง
เดี๋ยวหางฟาดมากันเดี๋ยวมัน
เปียกฝั่งนั้นมีที่ว่างเปล่า
จับหู เนี่ยเอาตัวนี้ไปจับดูที่มันจะได้ตัว
แต่เยอะอยู่หลุดไปเช้าหลุด
เอาเลย
ตัวอยู่สองตัวก็หลุดไป100 โล
ยากมากเลยไหม
ได้แต่
ชึบมา
ถึงนี่ก็6 โมงอ่ะ
ครับ
ถึงนี่6 โมงครึ่ง
ไหนไซส์นี้
คุณไม่ใช่
นี่
รู้ว่าเห็น
สวยงามสวยงามจุด
ปลาฟาวปลาฟาว แล้ว ไงปลาทับทิมมาตอน บ่ายโมงละ นี่วันทั้งวันเพิ่งได้ตัวนี้
ไม่ใช่
พอละพอละ เฮ้ย อุ้ยขาด อุ้ยขาด ขาดเลยขาดเลย เอาอีกดอกนึง
ครับ ผลงาน ประมาณนี้ครับ บ่อเก็บตกแถวหนองงูเหลือมแถวบ้าน เหมือนเดิม ไปไหนไม่ได้ยุคโควิดฮะไปตามหาปลาทับทิม ได้มาตัว <laughs> แล้วก็ได้ปลานินโบมาตัวหนึ่งผลงานเหยื่อพี่บิ๊กครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วย ครับประมาณนี้ครับ